สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมในรอบนี้เรามาคุยกันหลังเกมนะครับสำหรับฟอร์มูล่าวันสนามที่ ห้า เสร็จสิ้นกันไปในเวลาประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่นะครับในเวลาในบ้านเราเนี่ยนะฮะ F1 ที่ประเทศจีนนะครับเซี่ยงไฮ้เซอร์กิตก็ ตามแผนตามคาดนะมั้งคงไม่มีอะไรที่ต้องมาพลิกล็อกนะครับหัวตารางเนี่ยแทบไม่ต้องลุ้นอะไรกันมากมายละแสดงความยินดีด้วยครับกับชัยชนะอีกครั้งหนึ่งของแม็กซ์เวอร์สตัปเปนนะครับออกนำสิบสาม สิบสองวิเอ๊บางท่านอาจจะบอกคุณปุ้ยครับทำไมมันน้อยจังอะเมื่อวานนี้ sprint แค่สิบเก้ารอบในรอบไปทั้งหมดสิบสามวินะครับวันนี้ทำไมสิบสองอ่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ safety car ด้วยนะฮะตั้งสองหนนะครับที่โผล่มาใกล้ๆกันอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะฮะ แสดงความยินดีกับโพเดียมอันดับที่สองครับแลนโดนอริสวันนี้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับอืมก็ถือว่า ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยนะฮะค่ายส้มวันนี้แล้วก็แสดงความยินดีกับโพเดียมอันดับที่สามครับเชโก้นะฮะเซกิโอเพเรสก็ วันนี้ Red Bull ยืนหนึ่งกับยืนสามเลยเดียวนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับโบนัสพิเศษ fastest lap หนึ่งแต้มของเฟอร์นันโดอาลอนโซนะครับจบอันดับที่เจ็ดไปนะครับแล้วก็คว้า fastest lap ไปนะฮะ แสดงความยินดีกับแลนโดนอริสอีกครั้งหนึ่งนะครับกับตำแหน่งขวัญใจนักโหวตนะฮะนอริสก็ถือว่าได้รับการโหวตนะครับบ่อยๆนะให้เป็น Driver of the Day แล้วก็ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับกับโพเดียมอันยอดเยี่ยมของเขาในอันดับที่สองกันเนาะ แล้วก็อันดับที่สี่ ห้าก็เป็น Ferrari นะครับของทั้งเลอแคลร์และก็ทั้งคาร์ลอสไซน์นะครับอันดับที่หกเป็น Mercedes ของจอร์จ รัสเซลครับเจ็ดเป็นเฟอร์นันโดอลอนโซแปดเป็นแมคลาเรนของออสการ์พิอาสตรีนะครับเก้าเป็นทันเซอร์ลุยส์แฮมิลตันนะครับแล้วก็สิบเป็นฮาร์ฟนะครับของนิโก้ฮาวเคนเบิร์ต น้องเล็กอเล็กซานเดอร์อัลบอนนางสุสิงห์ฮะก็ทำได้ดีสุดก็คือแค่อันดับที่สิบสองครับก็ไม่มีแต้มกันไปนะครับไม่จบการแข่งขันไปสามนายนะฮะก็คือโอ้นี่ อาร์ บี เนี่ยเหมาเลยนะครับทั้งคู่เลยครับก็ทั้งแดเนียลริกแล้วก็ยูกินะครับเจอทั้งกวาดเจอทั้งทิ่มตูดเข้าไปนะฮะไม่จบแล้วก็วอเตอรี่บอตัสนะครับรถมีปัญหารถพังกันออกไปนี่นะสามคนนี้ก็มีส่วนทำให้เกิด safety car กันได้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เลยทำให้แม็กซ์นั้นคะแนนออกนำเชโก้ไปยี่สิบห้าแต้มก็คือหนึ่งสนามนะฮะ ผ่านไปห้าสนามเนี่ย ก็คือส่วนต่างนี่เป็นหนึ่งสนามแล้ว ก็อาจจะขาดลอยกว่าปีแล้วยังยังยังไม่ถึงปีแล้วนะปีแล้วน่าจะโหดกว่านี้ไหมนะครับ เพราะว่าแม็กซ์ไปสะดุดนะครับที่ออสเตรเลียมาใช่ไหมล่ะก็ ยี่สิบห้าแต้มยังถือว่าไม่เยอะหรอกนะครับยังได้ลุ้นกันอยู่ในขณะที่ สามสี่นะครับก็จะเป็น Ferrari นะครับสามสี่ ก็คือเป็นเลอแคลร์แล้วก็เป็นคาร์ลอสไซตามมาประมาณสิบกว่าแต้มนะฮะตามหลังเชโก้มานะฮะแล้วก็คาร์ลอสก็ตามหลังเลอแคลร์มาอีกนะครับประมาณสิบกว่าแต้ม จากนั้นก็จะเป็น <coughs> ห้าหกเนี่ยเป็นแมคลาเรน นอริสกับพิอาสตรีนะครับ อ่าห้าหกเป็นแมคลาเรนก็มาแล้วก็จะเป็นเอ่อเจ็ดเป็นจอร์จรัสเซลนะครับแล้วก็ รู้สึกว่า ตอนนี้ทีมอันดับหนึ่งก็จะเป็น Red Bull อันดับสองเป็น Ferrari อันดับสามเป็น McLaren อันดับสี่เนี่ย จะบอกว่าเป็น Mercedes ได้ได้อยู่ฮะแต่มันมันขึ้นหน้าอยู่ฉิวเฉียดนะฮะทุกคน ก็คืออลอนโซเนี่ยตามหลังจอร์จอยู่หน่อยเดียวเอง ในขณะที่อลอนโซเนี่ยขึ้นหน้าทันเซอร์อยู่ ทันเซอร์ก็ถูกแลนซ์โซไล่มา ก็เลยทำให้เนี่ยฮะอันดับที่สี่เนี่ยระหว่าง แอสตันมาตินกับ Mercedes Mercedes จะล้ำหน้าไปนิดนึง นะครับทุกคนโอ้วันนี้ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับผ่านไปห้าสนามเนี่ย ถือว่า Mercedes เนี่ยสถานการณ์ดูดูดูย่ำแย่นะเมื่อเทียบกับฟอร์มเดิมของตัวเองครับ ในขณะที่สามอ่าไม่ใช่สามที่ จากปกติมันจะมีสี่ทีมท้ายตารางนะที่สู้กันในปีที่แล้วเนี่ย แต่คราวนี้เพิ่มเป็นห้าครับ กลายเป็นทีมที่มาแรงนะในทีมท้ายตารางเนี่ยเป็นฮาร์ส เก็บแต้มได้แบบรัวๆเลยครับวันนี้ก็มีแต้มโดยนิโก้ฮาวเคนเบิร์กอีกแล้ว อืมนะครับสนามก่อนได้แต้มไปสองคนนะสนามนี้ฮาวเคนเบิร์กได้แต้มไป ในขณะที่ทีมต่อมาก็คืออ่า อาร์ บี อาร์ บี นี่ก็เรียกว่าได้แต้มอยู่นะครับแต่แต่แต่วันนี้ไม่ใช่วันของพวกเขาครับก็คือ อ่าไม่จบการแข่งขันทั้งคู่เลย ในขณะที่คิกซาเบอร์นะครับอ่าของบอลทาสของโจกวนยูแล้วก็วิลเลียมส์ของอัลบอนแล้วก็ทางโลแกนซาเจนเนี่ยยังไม่มีแต้มนะครับหาแต้มกันไม่เจอผ่านไปห้า race แล้วเนี่ย จากทีมหัวตารางนะครับในปีแล้วอย่างวิลเลียมส์เนี่ยนะ กลายเป็นตอนนี้ไม่มีแต้ม แอลพีนก็ยังไม่มีแต้มนะครับในในรอบนี้สนามนี้นะฮะก็เกือบจะได้เขาอันดับที่สิบเอ็ดโดยโอคองแต่ก็ไม่ได้ฮะ นี่คือภาพรวมนะครับในเรื่องของตัวตัวเลขในเรื่องของคะแนนในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลังจากผ่านพ้นไปห้าสนาม แต่ใน เหตุการณ์ในวันนี้นะครับมีอะไรจะต้องตื่นเต้นน่าลุ้นกันบ้างจุดเปลี่ยนที่มันออกมามันเป็นแบบไหนยังไงกันเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนเท่าที่พอจะจำได้ที่พอจะนึกออกแล้วกันนะฮะทุกคน ก็ไม่อยากจะเล่าแม็กซ์เยอะหรอกฮะทุกคนแฟนๆเขาก็อย่ามานอยผมละฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเล่าฮะ มันไม่มีอะไรจะเล่าจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนจับวางเอาไว้เลยฮะไม่ได้ว่ามีอะไรพลิกผันครับ อ่าจะบอกว่าแม็กซ์อาจจะทำให้แฟนๆใจเต้นนิดนึงในช่วงท้ายเกมที่บอกว่าเฮ้ยตรวจสอบยางให้หน่อยดีบอกทีมงานไปทีมงานก็บอกว่าทุกอย่างโอเคนะครับหายห่วงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นมุกหรือเปล่าไม่รู้หรอกนะฮะ แต่ใดๆแล้วมองไปมันก็ไม่มี <coughs> ไม่มีอะไร นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็ มันไร้เทียมทานอยู่แล้วแทบจะแบบว่าไม่ต้องลุ้นถ้าใครมาคิดว่า เป็นทุกข์กับหัวแถวเนี่ยมันจะดูไม่สนุกครับผมบอกเพื่อนๆไปเลยฮะ ให้ไปลุ้นมันสอง สาม สี่ ห้าซึ่งซึ่ง ผมก็ยังเดาไม่ออกนะครับว่าจะเป็นนอริสนะจริงๆผมคิดว่า เชโก้เนี่ยมี มีคุณสมบัติที่จะเอาหนึ่งที่จะเอาสองได้นะครับวันนี้ Red Bull ควรจะหนึ่ง สองด้วยซ้ำนะ วันนี้จริงๆรถนะฮะมันมันควรจะเป็นหนึ่ง สองด้วยซ้ำแต่มันมาแบบนี้มันก็มีจุดเปลี่ยนอยู่ ถ้าจุดเปลี่ยนในการที่เพเรสเขาตกโพเดียมแบบสองเนี่ยผมมองว่าอย่างแรกเลยก็คือ การเจอความเก๋าเกมของ เฮียโซ่นะฮะในช่วงแรก ด้วยความที่โค้งเนี้ยนะครับโค้งแรกเนี่ยมันโค้งหนึ่งโค้งสองเนี่ยมันจะเป็นโค้งแบบยาวเลยนะฮะเออแบบไหลยาวกันเลย ก็คือเข้าขวาแบบยาวนะครับหนึ่งก็ขวาก็ต่อแบบยาวไปอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับถ้าใครชูดขึ้นมาได้ดีแล้วก็มาบังได้ก่อนเนี่ย มีโอกาสนะครับมีโอกาสเลยทีนี้อลอนโซสตาร์ทคันที่สามเนี่ย ดูดีกว่า นะครับ ดูดีกว่า ก็คือเรียกว่าเข้ามาแบบไม่ต้องล้นไม่ต้องอะไรเลยนะฮะไม่ต้องเบียดต้องแปะอะไรกันนะครับ เลยทำให้เนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับที่ทำให้เชโก้เนี่ย ต้องร่วงลงมาแล้ว กว่าเขาจะไล่แซงอลอนโซได้เนี่ยห้ารอบนะผ่านไป ในขณะที่ ห้ารอบเนี่ยเวอร์สตัปเปนเนี่ยล่อไปน่าจะ ห้าหก วินาทีแล้วอะในตอนนั้นนะครับ ถ้าไม่มีช็อตนี้เนี่ยผมคิดว่าเพราะว่าหลังจากที่เปเรสแซงอลอนโซได้เนี่ย ก็แทบจะแบบฉีกหนีหนีไปได้เหมือนกันนะฮะนั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า ศักยภาพ ของ ยาง medium นะฮะของเชโก้เนี่ยก็ไปได้ดีนะครับในช่วงแรก เรียกว่ามันมาพลาดตรงเนี้ยเพราะผมว่ามันมันก็แซงกันได้ในยากในระดับหนึ่งในช่วงแรกเหมือนกันนะทุกคนมันมันเลยต้องใช้เวลาถึงห้ารอบไง กว่าจะแซงเข้าไปได้นะครับตรงนี้แหละกลายเป็นเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่ง ก็ <coughs> ออกสตาร์ทเนี่ยด้วยยางยาง medium กันทั้งหมดแหละฮะ แล้วก็มีน่าจะเป็นท่านเซอร์นะครับอ่าที่ที่เอายาง อ่าเป็นท่านเซอร์แล้วก็เป็นใครอีกคนหนึ่งผมจำไม่ได้นะฮะมีมีท่านเซอร์นะครับที่ออกออกด้วย soft แต่ก็แทบจะไม่มีผลเลย เพราะว่าท่านเซอร์เองก็บ่นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าทำไมมันลื่นไถลอย่างนี้วะเนี่ย นะครับทำไมเหมือน balance รถมันจะจะไม่ค่อยดีมีบางสิ่งบางอย่างมัน เสียหายหรือเปล่านะครับเห็นวิทยุบอกมาเนี่ยนะ เพราะว่าขนาดนี้เลือกยาง soft เพราะว่าไปสตาร์ทคันที่สิบแปดไงนะ ก็ นี่แหละฮะสิ่งที่เป็นงานยุ่งยากของเปเรสในในตรงจุดหนึ่ง ต่อมาก็คือ safety car นะครับ safety car มา safety car แรกเนี่ยมันเอ่อเป็นบอตัสนะครับมันเป็นเมนเมระหว่าง ยางยางจะหมดแหล่ไม่หมดแหล่นะครับก็คือมีบางส่วนที่เข้าไปแล้วนะครับอ่ากับมีบางส่วนที่ยังไม่เข้าพวกที่ยังไม่เข้าที่โดดเด่นก็คือเป็นเป็นคู่แข่งคนสำคัญในในอนาคตของของเปเรสหมายถึงว่าอนาคตสนามเนี้ยนะตอนนั้นยังไม่ปรากฏในช่วงแรกไงคือแรนโดนอริสนะฮะ ยังไม่มองไม่ออกว่าเขาจะโจอันดับที่สองได้แต่พอเขา สามารถที่จะยื้อยางไปได้นะครับยื้อยางไปไปได้ แล้วก็ safety car จากรถของบอตัสมันพังเนี่ย นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้ นอริสเนี่ยได้จังหวะที่โอเคเลย นะครับยื้อมาได้ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับที่อยากจะก๊อปปี้แมคลาเรนของนอริสอยู่นะ แต่คิดว่ามันก็น่าจะไม่ได้กันหมดนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะทำตามมันแล้วจะได้ผลใช่ไหมล่ะครับวันนี้ก็ถือว่า แผนเนี่ยเข้าเป้านะครับแผนของนอริสแล้วก็จังหวะโอกาสมันมาแบบโอเคพอเหมาะพอเจาะกันเลยทีเดียว นะในตรงนี้เนี่ย ก็ safety car มามันก็ทำให้ ท่านเซอร์ได้ได้ประโยชน์ที่เราจะว่าไปนะทุกคนนะ นะครับมามาสองรอบอ่ะเนาะรอบแรกก็เป็น อ่านี่แหละนะฮะเป็นเป็นวอลเตอรี่บอตาสนะครับที่รถอยู่ๆก็เหมือนไปพังนะครับไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนตัวไหนยังไม่ได้ตามข่าวเลยแล้วก็ safety car รอบที่สองก็ <coughs> ไม่ได้ห่างไกลกันเลยฮะ ไม่ได้ห่างไกลกันเลย เพราะว่ามันมีการชนกันเนี่ยนะครับมันมีการชนกันก็คือแรนซ์โตเนี่ยไปจิ้มท้ายแดเนียลริคาโดนะฮะ ทำให้แดเนียลก็ต้องออกจากการแข่งขันในเวลาต่อมา แม้ว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนเหมือนจะไปต่อได้นะครับเหมือนจะมาดีเลยแหละแต่ความเร็วก็ drop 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 ลงไปคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของนี่นะการโดนแอสตันมาตินเนี่ยจูบท้ายไป แล้วก็เควินแมกนูเซนนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขาขับแล้วก็ไปพุ่งโอ้นะฮะก็เรียกว่ายูกิซูโนดะรอบนี้ เลยทำให้สองหนุ่มจาก อาร์ บี เนี่ยฮะ เจอทิ่มเข้าไปทั้งคู่เลยฮะไม่จบการแข่งขันไม่มีแต้มเลยนะครับน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งละ ก็กรณีของยูกินะฮะก็ทำให้เกิดเป็น safety car นะครับในในรอบที่สองแต่ก็รู้สึกข้องใจอยู่อย่างหนึ่งนะทำไม ต้องแบบว่าใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินนะครับทั้งสองรอบเลย safety car เนี่ย ของบอตัสเนี่ยมันก็วิ่งไปรถมันก็ไปพังอยู่ในขอบสนามนั่นนะครับด้านข้างนอกนะไม่ใช่ขอบด้วยซ้ำแหละ ไม่มีชิ้นส่วนอะไรที่จะมาตกมาน้ำมันหกหรือเปล่าไม่มีนะจริงๆแต่ก็เหมือนวิ่งโอ้โหนะฮะสงสัยจะเอาใจแฟนๆและให้แฟนๆได้เห็นรถแบบไกลระยะแบบวิ่งช้าๆมันจะได้เห็นชัดๆหรือเปล่าไอ้ผมก็พูดส่งเดชไปงั้นนะฮะทุกคนนะอย่าว่ากันนะ รอบที่สองก็เหมือนกันนะฮะ ก็คงจะมีนักแข่งที่บ่นอยู่แล้วบ้างผมว่าจริงๆเรียกว่าวอร์มยางแล้ววอร์มยางอีกนะครับจนจะให้อุ่นๆเนี่ยยางนะจนกลายเป็นยางจะร้อนไปหรือเปล่า <laughs> วิ่งชมเมืองกันนานเหลือเกินนะฮะนี่เรารู้สึกติดใจตรงนี้นิดนึง หลังจากนั้นมาก็ <coughs> นะครับ ลงแข่งขันกันต่อไปนะฮะก็เหลือได้สามคนก็ออกจากการแข่งขันไป คนไหนนะครับที่มีแผนแผนของเฟอร์รารี่ทำอะไรพลาดบ้างนะฮะ เฟอร์รารี่ทำอะไรพลาดผมว่าออกตัวบานไปคู่เลยนะ รู้สึกจะขาดทุนนะฮะ เฟอร์รารี่จะขาดทุนนะครับบานออกไปคู่เลย อ่ามีขาดทุนก็มีเชคโก้นั่นแหละนะครับแล้วก็มีสองเฟอร์รารี่เลย ส่วนส่วนสองแมคลาเรนเนี่ยทำได้ดีฮะไม่ได้อะไรมากมาย พวกที่ได้กำไรก็คือคงจะเป็นเอ่ออลอนโซ่นั่นแหละนะครับเอาตามระดับเอ่อหัวแถวที่ที่ลุ้นคะแนนกันเนี่ย มี moment อะไรอีกบ้างที่น่าลุ้นนะครับก็คือ moment ของอลอนโซ่นะครับในในแผนที่จะเอายาง soft เนี่ยมานะครับแต่รู้สึกว่าจะโดนคุมกำเนิดโดย safety car ก่อนไหม แต่ก็แก้ลำได้ดีนะฮะแก้ลำได้ดีก็ไม่ได้เสียหายครับไม่ได้เสียหายอะไร แม้ว่าจะเอา soft มาแล้วมันมันไม่ไหวเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไปเอายาง medium มาหวดนะครับสิบสองรอบสุดท้ายนะครับที่อลอนโซ่เข้า pit ไปเนี่ย ก็ คิดว่าน่าจะลุ้นไปไล่ทันจอร์จรัสเซลในตอนแรกนะคิดว่านะฮะ อ่าน่าน่าน่าจะไล่ไล่ทันอยู่ แต่ก็ด้วยความที่ไล่มาหนักเกินไปในช่วงแรกนะครับมันมันก็เลยไม่ไหวไม่ทันจริงๆ ก็เลยได้แค่คันที่เจ็ดไป จากที่เอ่อเข้า pit ไปเปลี่ยนยางออกมาเนี่ยแต่ มันก็ดีนะครับถึงถึงไล่ไม่ทันจอร์จเนี่ยก็ได้ fastest lap มาผมก็ว่าไม่เสียหายครับตรงนี้นะครับ ถือว่าตามเป้าตามตามแผนอยู่ไม่ได้มองว่าผิดพลาดอะไรนะ มีจังหวะที่หวาดเสียวนะครับ จังหวะที่หวาดเสียวจังหวะเข้า pit นะ จังหวะเข้า pit รู้สึกว่าจะมีอยู่สองเหตุการณ์มั้งฮะ ก็เป็นเกิดจากในช่วงที่แกสลี่เข้า pit ไปนะฮะตอนนั้นก็คือเหมือนจะ ออกมาแล้ว คล้ายๆว่าตัดหน้ากันนะครับออกมาแบบชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ตอนนั้นมันช่วง safety car เนี่ยมันทุกคนแย่งกันเข้า pit ใช่ไหมฮะ ออกมาก็พุทพัดพุทพัดวิ่งสวนกันไปสวนกันมาหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะชนกันนะ เกือบไปแล้ว แต่ที่หวาดเสียวกว่าคือกรณีของแกสลี่อีกนั่นแหละฮะแกสลี่ก็ไปเปลี่ยนยางนะครับอันนี้ไปเปลี่ยนยางในรอบต่อมานะฮะไม่ใช่รอบที่จะไปชนจะมีการเกี่ยวกันชนกันในในใน pit lane นะ รอบนี้ <coughs> รู้สึกว่าไปเจอปัญหาก็คือเหมือนมันถอดล้อนะครับล้อด้าน ด้านหลังนั่นแหละมันข้างไหนวะเนี่ย ข้างขวาข้างขวานะฮะ ล้อด้านหลังข้างขวา ก็คือจังหวะไปถอดแล้วทีนี้ใช้เวลานานมากนะฮะไปผิดพลาดทางเทคนิคอ่ะ แต่ทีนี้ การที่นักแข่งเขาจะรู้ว่าควรจะออกได้ไม่ได้เนี่ยมันจะมีทีมงานอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้านะครับคอยให้สัญญาณนะฮะโอเคไปได้หรือว่ายังอยู่อะไรเงี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปสื่อสารผิดพลาดกันตรงไหนยังไงในตอนนั้นเขาลืมมองหรือว่าเขาอะไรยังไงกันนะฮะ กลายเป็นนักแข่งเนี่ยส่งคันเร่งไปแล้ว ในขณะที่ยังไม่ได้อะไรดีเลยนะฮะก็เลยทำให้เหมือนเอ่อจะ มีการกระแทกกันอยู่นะครับเรื่องของล้อของอะไรเนี่ยไปยังทีมงานคนหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนล้อเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเจ็บมากไหมแต่เดี๋ยวดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกฮะแต่ก็คงจะเหวอกันไปอยู่เหมือนกัน ในจังหวะนั้นก็ถือว่าโอ้โหนะฮะ ใช้เวลาไปเนิ่นนานมากผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่แต่นานจริงๆนานจริงๆฮะเพราะว่า มีปัญหานะครับ เรื่องของล้อใส่ล้อใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะมีข่าวมีอะไรออกมายังไงนะครับตกลงว่า คนที่ให้สัญญาณเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าทำงานเสร็จหรือยัง หรือเปล่า หรือว่า เขาดูผิดพลาดนะครับทั้งที่ทำงานไม่เสร็จแต่เขาขึ้นให้นักแข่งสัญญาณนักแข่งไปได้ไหมหรือว่า ผิดที่นักแข่งไหมนักแข่งไม่ได้ดูหรือยังไงหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ยังไม่ได้ไปตามเรื่องมานะฮะทุกคนแต่เท่าที่เห็นมันก็ถ่ายแค่แป๊บเดียวเราเลยก็เลยก็เลยยังไม่รู้นะฮะว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงแต่มันก็เป็นช็อตความชุลมุนวุ่นวายของ อัลพีนนะครับในรอบนี้แล้วก็ไม่มีแต้มด้วยนะทั้งคู่ด้วยด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งสนามนะครับที่ไม่มีแต้มช่วงนี้ก็ขาลงขาลงจริงๆฮะขาลงจริงๆล่ะ ท่านเซอร์เนี่ยก็ไล่มาจบอันดับที่เก้าได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนถ้าจะว่าไปแล้วนะแม้ว่าจะได้จังหวะในเรื่องของ safety car ของอะไรแต่วันนี้ รถไม่ได้จริงๆฮะจริงๆรถไม่ได้ รวมทั้งจอร์จรัสเซลเองนะครับผมว่าจอร์จเนี่ยยืนได้ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ท่านเซอร์จากสิบแปดมาเก้าเนี่ยก็โอเคนะครับสมควรที่จะปรบมือให้ แล้วจอร์จเนี่ยที่พยายามที่จะวัดกับ วัดกับเฟอร์รารี่เนี่ย ไม่ได้ฮะไม่ได้ต้องต้องยอมรับจริงๆในวันนี้ ศักยภาพต่างๆนี่มองมองเห็นชัดเจนนะครับว่ายังยังเหมาะยังไม่เหมาะที่จะขึ้นมาเป็นทีมอันดับสองอันดับสาม นะเป็นรอง เฟอร์รารี่เป็นรองแมคลาเรนกันอยู่ นะฮะทุกคน ก็ <coughs> ออกมาในแบบนี้ ผมเชื่อว่านะครับก็คงจะมีหลากหลายความคิดเห็นเลยนะที่มองไปว่ามันหมดลุ้นหมดสนุกหมดอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาปลอบใจเพื่อนๆนะครับในแต่ละคลิปที่คุยกันหลังเกมแบบนี้เนี่ย เพราะว่า มันก็ขาดลอยค่อนข้างจะขาดลอยกันไปในแบบนี้แต่ ย้ำคำเก่าคำเดิมนะฮะผมว่าในใน race นี้มันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอยู่ในใน moment คือก่อนก่อน race เนี่ยผมก็ ตั้งเป้าไว้นะว่าผมอยากจะลุ้นว่าแมคลาเรนกับทางเฟอร์รารี่เนี่ยใครจะมาดีผมผมลุ้นแค่นั้นจริงๆนะครับอันนี้พูดจากใจจริงเลย เพราะว่าผมคิดว่าอยากอยากจะเห็นแม็กวันนี้ แมคลาเรนเนี่ยผมผมมองตั้งแต่แรกแล้วว่าน่าจะน่าจะดูดีกว่าเฟอร์รารี่อยู่หน่อยนึง นะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่มั่นใจใน ในวันอาทิตย์นะครับ race ยาวๆเนี่ยห้าสิบหกรอบเนี่ยไม่มั่นใจว่า จะต้านเฟอร์รารี่อยู่หรือเปล่า เพราะว่าแม้ว่าผลงานโดยรวมคิดว่าน่าน่าจะแอบแอบเหนือกว่านิดหน่อย แต่ปรากฏว่าวันนี้ได้เห็น กลยุทธ์แผนนะครับของการ หนึ่ง pit stop นะครับของของนอริสเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีนะฮะทำได้ดีแล้วก็เฟอร์รารี่เองนะฮะมาช็อตในช่วงแรกๆก็คืออย่างที่บอกไปว่าเสียอันดับไปในช่วงแรกๆเนี่ยนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งนะครับที่ทำให้ หมดลุ้นโพเดียม ตอนแรกเนี่ยคิดคิดอยู่สองอย่างแหละคิดว่าโอเคนะครับ คงจะต้องลุ้นโพเดียมกันระหว่าง ระหว่างแมคลาเรนกับเฟอร์รารี่เนี่ยแต่ผมผมมั่นใจอยู่แล้วนะว่ายังไงเสียเรดบูลจะต้องมีโพเดียมอ่าแม็กไม่ต้องไปคุยนะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าเพเรสเนี่ยยังไงก็ต้องมีโพเดียมอยู่แล้วล่ะ แต่ไอโพเดียมอันดับสุดท้ายที่จะเหลืออยู่ในการแย่งกันเนี่ยมันจะเป็นการแย่งกันระหว่างเมอร์เซเดสกับเฟอร์รารี่เนี่ยผมผมหวังแบบนั้นจริงๆ เอาไม่ให้ เมอร์เฟอร์รารี่กับแมคลาเรน นะครับ หวังแบบนั้นจริงๆแต่แอบแอบหวังกับแมคลาเรนอยู่หน่อยนึงนะฮะว่าว่ามันมันน่าจะเหนือกว่าแต่มันก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจนั่นแหละนะฮะก็คือแผนก็ดีแล้วก็มี safety car มาในจังหวะที่เหมาะสมพอดีในขณะที่เฟอร์รารี่ก็ไปทำพลาดในช่วงแรกๆนั่นแหละนะทุกคนอ่ะนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับเท่าที่พอจะนึกออกผมก็ดูกันเต็มๆนะฮะไม่ได้ไปไหนเลยนะครับไม่ได้เข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรเลยนะครับดูกันยาวๆเลย <laughs> ในวันนี้นะครับพอจะนึกได้ในตรงนี้แหละนะเอาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็เจอกันในคลิปหน้ากันก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนพรุ่ง ประมาณสักสองทุ่มนะครับคืนนี้ผมจะไปไลฟ์สดนะฮะในช่อง MotoGP นะครับช่องไบเกอร์แมนคนรัก MotoGP ใครอยากจะไปเปิดประเด็นตรงนั้นนะครับก็ลองไปเพิ่มไปคุยกันสดๆนะครับว่าจะเป็นยังไงกับบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับเออเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะมืดจะค่ำกันไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวก็เจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ